วันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับ สิงหาคมสองห้าหกห้านะครับ วันนี้ก็มาดำนาในบ่อซีเมนต์นะครับนี่ ข้าวที่ลงก็เป็นข้าว มะลินะครับ ข้าวขาวมะลิกขสิบห้านะครับ ในบ่อนี้ก็ปลูกได้ทั้งหมดเจ็ดกอนะครับในระหว่าง ในระหว่าง หนึ่งกอก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ ห้าต้นนะครับห้าต้น ก็ลองดูนะ ว่าจะมีการเติบโต เป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ลงมือปลูกนะครับ ปลูกทั้งหมด สี่บ่อด้วยกันนะครับสี่บ่อด้วยกัน ดำนาในบ่อซีเมนต์นะครับ ทดสอบดูนะ ทดสอบดู เดี๋ยวก็จะมา ติดตามผลเรื่อยๆนะครับ ดำนาในบ่อซีเมนต์ ลองดูการเติบโตของเขานะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะ ที่ลงมือดำ นะครับ เป็นข้าว มะลินะครับข้าวขาวดอกมะลิหนึ่ง สิบห้านะครับ พันธุ์นี้ก็นำมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับของพ่อบุญศักดิ์ แม่บัวลอย Singkawehon นะฮะให้พันธุ์มานะครับ นำมาปลูกที่ชัยภูมิ ทั้งหมด สี่บ่อด้วยกันนะครับ การเติบโตจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามกันเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราดำนะครับ